TGAT สองนะคะ โจทย์แนวนี้ออก ห้า ข้อค่ะ น้องม หก ต้องทำให้ได้นะคะ โจทย์แนวนี้นะคะอยู่ใน part การคิดอย่างมีเหตุผลนะคะ หัวข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเป็นหัวข้อการคิดอย่างมีเหตุผลนั่นเองนะคะ ที่มันมีสี่หัวข้อย่อยนะ คราวนี้ลองมาดูโจทย์กันค่ะ โจทย์จะให้เงื่อนไขอย่างนี้มานะคะ น้องต้องเอาเงื่อนไขมาพยายามหาคำตอบในโจทย์ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ ข้อไหนถูกบ้าง โจทย์บอกว่า A B และ C ค่ะ เลือกคณะและมหาลัยเพื่อสมัคร TCAS ดังนี้นะคะ เงื่อนไขแรกค่ะ A และ B ค่ะ เลือกคณะครุศาสตร์นะคะ เงื่อนไขที่สอง B และ C เลือกมหาลัยเดียวกัน เงื่อนไขที่สาม A และ C ค่ะ เลือกมหาลัยรัฐบาลนะคะ คราวนี้เขาให้พิจารณาข้อสรุปต่อไปนี้นะคะกอไก่เขาบอกว่า A และ C ค่ะ เลือกคณะเดียวกัน คราวนี้เรามาดูว่าจริงไหมจากเงื่อนไขที่ให้มา A และ C เลือกคณะเดียวกัน สรุปได้ไหมยังสรุปไม่ได้ โจทย์บอกว่า A เลือกครุศาสตร์ แต่ไม่ได้บอกว่า C เลือกอะไรจริงไหมคะ ฉะนั้นก็สรุปไม่ได้กอไก่ก็ยังไม่ใช่นะคะ ต่อไปขอไข่ค่ะ B และ C เลือกมหาลัยรัฐบาล คราวนี้ดูตรง B และ C B และ C เลือกมหาลัยเดียวกัน แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นเอกชนหรือรัฐบาลใช่ไหมแต่รู้แหละว่ามหาลัยเดียวกัน แต่ไปดูเงื่อนไขที่สามเขาบอกว่า C เลือกมหาลัยรัฐบาล อ้าว อันนี้บอกแล้วว่า C เลือกมหาลัยรัฐบาล แล้ว B และ C เป็นมหาลัยเดียวกันด้วย แสดงว่า B เนี่ยก็จะเป็นมหาลัยรัฐบาลโดยอัตโนมัติเลย ฉะนั้นขอไข่คือใช่แน่นอนนะคะ ต่อไปคอควายค่ะ ทั้งสามคนนะคะ เลือกมหาลัยเดียวกัน อันนี้จริงไหม ไม่จริง เพราะเรายังสรุปไม่ได้ใช่ไหมว่า A เลือกมหาลัยเดียวกับ B และ C ไหมจริงไหมคะ ฉะนั้นข้อคอควายก็ยังสรุปไม่ได้ ข้อนี้เลยสรุปได้แค่ข้อเดียวก็คือ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ น้องก็เลือกตอบไปว่าข้อขอไข่ข้อเดียวนะคะ ข้อสอบจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องก็เนี่ยเช็คเงื่อนไขนะคะ แล้วก็มาพิจารณาว่าข้อสรุปมันถูกหรือผิดนะคะทำแบบนี้นะคะ เก็บให้ได้นะคะ เพราะมันออก ห้า ข้อค่ะ น้องคนไหนนะคะที่ต้องการติวนะคะ เพราะว่าวิชา TGAT เนี่ยมันใช้ยื่นทุกคณะเลยนะคะ คอร์สติว TGAT part การคิดอย่างมีเหตุผลและสมรรถนะการทำงานค่ะ คอร์สนี้นะคะ พี่จะปูพื้นฐานให้จากง่ายไปยากนะคะ แล้วก็สอนครบนะคะ ทุกหัวข้อที่ออกสอบเลยนะคะ มี trick ลับในการทำข้อสอบด้วยนะคะ แล้วก็การันตีผลสอบติดจากรุ่นพี่นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยค่ะ
Open Durian เย้